โยมจอดแล้วอ่ะ ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอ
รอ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 นะ วันนี้ก็เป็นวันที่ <coughs> 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2557 58 ขณะนี้ก็ คณะสงฆ์และญาติโยมจาก สวนพุทธธรรมวัดชัยนา อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชก็ได้มา แห่ผ้า ขึ้นพระบรมธาตุ เมืองนครศรีธรรมราชซึ่ง เป็นประเพณีกิจกรรม <coughs> ของ ทุกปีที่มี วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ซึ่งเป็นประเพณีของ <coughs> ชาวพุทธ เมื่อก่อนนครศรีธรรมราชก็ จะมีกิจกรรม นี้เป็น กิจกรรมหลัก ในปัจจุบัน ชาวพุทธทั้งหลายก็ได้ร่วมกัน สืบสานประเพณี วัฒนธรรมของ เมืองนครศรีธรรมราชเอาไว้ อย่างหนาแน่น นั่นหมายถึงว่าเมื่อ <coughs> ถึง ขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ก็ถือกันว่าเป็นวันมาฆบูชา ชาวพุทธก็จะหลั่งไหลกันมาจาก ทุกสารทิศเดินทางมา จากใกล้ก็ดี จากไกลก็ดีก็ เดินทางกันมาเป็นจำนวนมาก <coughs> ก็ตั้งแต่เมื่อเช้า ที่ เราได้มา <coughs> เดินบิณฑบาต นะก็มีชาวพุทธ เริ่มมา เวียนเทียนแห่ ผ้าขึ้นธาตุนี่ก็คือ พระบรมธาตุเมืองนครศรีธรรมราชซึ่ง ถือกันว่าเป็น พระธาตุยอดทองหมายถึงว่าเป็นพระธาตุ ทองคำ นางเหมชลาและ กุมารก็ได้ มาประดิษฐาน สร้างพระบรมธาตุไว้ณสถานที่แห่งนี้ <coughs> นี่ก็เป็น ญาติโยมที่มาร่วม แห่ผ้าขึ้นพระบรมธาตุใน วันนี้ อันนี้ ด้าน ใกล้ๆหรือด้านข้างที่ ญาติโยมมา ร่วม <coughs> แห่ผ้าขึ้นธาตุก็จะมี ญาติโยมมา ร่วมกันขาย ของ ขายโน้นบ้างขายนี้บ้าง นี่ก็เป็นบริเวณ <coughs> รอบ องค์พระธาตุ เจดีย์นครศรีธรรมราชเรียกว่าเป็น ด้านในนั้นเป็นพระ ข้าง พระข้าง อันนี้ก็วันนี้ตอนนี้ตอนเที่ยง เราก็ได้เวียน สามรอบรอบที่สาม อันนี้แดด อาจจะร้อนนิดหนึ่ง <coughs> แดดอาจจะร้อนนิดหนึ่ง นะ อันนี้ก็มีคณะ เล็กๆคณะเล็กๆก็กำลังเดินทาง มาด้วยเพราะช่วงนี้เป็นอากาศ ร้อนฉะนั้นเมื่อเช้าตอนเช้านี่จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ตีสี่ ตั้งแต่ตีสี่นี่ก็ จะมีญาติโยมมาเดิน <coughs> แห่ผ้านำผ้ามาจาก ที่ต่างๆครับเร็ว ครับเร็ว มาตั้งนานเร็ว ประมาณนั้นนะโชคดีโชคดี นั่นก็โยมมาจาก <coughs> ต่างบ้านนะมาถึงก่อนก็ นะเวียนเทียนกันก่อน <coughs> อันนี้ก็ร้านค้ายัง มาตั้งแต่เมื่อเช้าตั้งแต่เมื่อเช้า <coughs> ก็นี่แหละ เป็นประเพณีของ ชาวพุทธเมืองนครเพราะฉะนั้น ในปีต่อไปหรือ ในวันนี้ท่านใดที่ ยังมี โอกาสมีเวลาก็ สามารถ ที่จะเดินทางมา เรียกว่าแห่ผ้า ขึ้นพระบรมธาตุยังได้ ซึ่งก็ พระบรมธาตุก็จะมีการเปิดให้ ญาติโยมได้มาแห่ ผ้าขึ้นธาตุกันจนถึง ดึก ถึงดึก เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีญาติโยมหลั่งไหลมา ตลอดทั้งวัน
เจ็บตามหัวข้อปวดตามหัวข้อเจ็บปัดจงลมเป็ดแล้วค่ะ
ตลอดทั้งวัน
อย่าเป็นตะคริวหิ้วโค้งไม่ค่อยได้เจ็บตามข้อต่อข้อเส้นค่ะ ก็เชิญมาช่วยท่าคุณพี่แล้วค่ะท่าคุณพี่ ค่ะ มาตาตรงนี้นะคะมาตาตรงนี้เจ็บเอาเจ็บตัดจริงนะคะ เจ็บไปท้อง เจ็บหัวข้อปวดตามหัวข้อเจ็บหัวพัดเจ็บหัวบาจากใจนี้นะคะ จ้า ตาปากแห้ง
อ๋อ แม่ชี ซึกให้แล้ว
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ต้องขึ้นนี่นั่งไปนั่งเดี๋ยวต้นไม้ก่อนนะครบแล้วสามรอบไปนั่งไอ้ต้นไม้ก่อน นี่ก็ไม่ใช่ขึ้นนี่
เอาไม่ขึ้นนะ ขึ้นนะกีตา เอาขึ้นนะกีตา
ไม่ปล่อยไปนั่งไอ้ต้นไม้นู่นด้านเดียวเดี๋ยว เวลาลงมาคอย ครบสามรอบแล้วไปนั่งใต้ต้นไม้ก่อน
อันนี้ก็พระบรมธาตุเมืองนครศรีธรรมราช
สามรอบเลยแกนั่งก่อน
<coughs> นี่ก็ผ้าที่ มี ของทางวัดที่จะให้โยมได้ ไม่ได้ซื้อมาก็มา ขายของที่นี่ได้ อันนี้ก็คณะของญาติโยมนะที่เดินทางมาวันนี้ก็มากันหลายท่านด้วยกัน ตอนนี้ก็ครบ3รอบ รอบที่3ครบแล้วตอนนี้ก็เรียบร้อย เอาไปสวัสดีครับ เข้านู้ไป
ครับอนุโมทนาบุญครับผมก้าวแล้วเดี๋ยวครับ
เข้าเลยมา เข้าเร็ว
ครับ
เข้าหลังมา เดี๋ยวเข้าแล้วเข้าแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อย ขณะนี้ก็ได้เข้ามาใน พระบรมธาตุ <coughs> เมืองนครศรีธรรมราชอันนี้ก็ คณะได้เดินทางมา <coughs> ครบ
นี่พระธาตุขึ้นข้างบนเลยนะครับนะ
รอบที่ 3อันนี้วันนี้ขึ้นได้นะ
ตรงไปเลยตรงไปทางนี้เลยครับ ครับขึ้นได้ครับ
ขึ้นได้ดีดีมันก่อนขึ้นไม่ได้ว่ามันท่วมอยู่ อันนี้คณะญาติโยมที่ เอารองเท้าจอดก่อนรองเท้า ถ้าใครไม่รองเท้าจอดก็ไม่ต้องตากขึ้นเลย
เหมือนกันแล้วเรามาทำบุญแล้ว เหมือนกันเลยครับตึ้งเหมือนกันเลยครับนะ
เอาโยมเข้ามาก่อน เดี๋ยวปลาขึ้นแล้ว
เอาออกนะครับนะออกมาออกมาครับผมออกมาก่อนครับออกมาก่อนครับ
ว่าโยมได้เลี้ยวปลาเข้าไปแล้ว โยมนะ นี่
กับปลาอย่างเข้ามาก่อนเลยครับผม
ว่าโยมได้เลี้ยวปลาเข้าไปแล้ว สวัสดีสวัสดีสวัสดี ตึงนานเลย
นะให้ปลาอย่างขึ้นนี่กันนะ
เอาโชคดีโชคดีโชคดี
จิตซ้ายกับจิตซ้ายเวลาลงจิตซ้ายกับเวลาขึ้นจิตซ้ายครับผม
เอา โยมจิตซ้ายนะขึ้นจิตซ้ายลงจิตขวา
จิตซ้ายแล้วนะจิตซ้ายอาจารย์
นี่กำลังขึ้น <coughs> ไปสู่ พระบรมธาตุนะเพื่อจะได้ ครบกันแล้วโยมนะ ครบกันแล้วครบกันแล้ว เวียงตามรอบเราเดี๋ยวเดี๋ยวยังเบิกเราเดี๋ยวเราเดี๋ยว
เดี๋ยวรอ
ม้วนนี้ก็ไม่
ฮะ
เหมือนปลาอะไร
ได้ได้ได้ โยมได้กันแล้วได้กันแล้ว ได้กันแล้วได้กันแล้ว ได้กันแล้วได้กันแล้วโยมได้กันแล้ว ปลาได้ไม่ได้เที่ยว
วันนี้มั้ย
ยี่เม็ดยี่เม็ด เอายี่เม็ดเอาได้เลย <laughs> เดี๋ยวค่อยมองกันได้ นี่ก็ <coughs> นะตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาบน ยอด เจดีย์ ขณะนี้ก็มีการจุดพลุบูชา
ได้เวลา ให้มันเหมาะ ได้เวลาให้เหมาะ ว่าตอนได้ ทำอะไร ตอนได้หลับตอนได้ง่าย
มีกิจกรรมอะไรอีก
ตอนได้ใช้ทุนคืน เนี่ยเรา ระวังเรื่องนี้ให้ดีใช้เวลาให้เหมาะให้สม ไม่ใช่พ่อแม่เลี้ยงเรามาแล้วแล้วทำใจ ไปตัวนี้อยู่คือทำใจต้นจานไปเรื่องของชาติมัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ประตูที่พระพุทธเจ้าสอน นี่ ว่ากันถึงเรื่อง มาตาปิตุอุปทานัง
โอ้อาจารย์จบ
ต่อไป
อาจารย์จบเทศประจำเก่ง
เรื่อง พระสูตร
นี่ องค์พระบรมธาตุเจดีย์เมืองนครเอาไม่จบที่เนาะ <laughs>
พวกเลยไม่
พวกแล้ว ไม่เดินนะ เดินไปก่อนเดินไปก่อนเดินไปก่อน เดินไปก่อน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  เดินไปก่อนเดินตามรอบตามรอบตามรอบ
พูดเลยไหม
เดี๋ยวเดินไปก่อน
มันจะถึงวันไหนวันไหนครับ
พวกเลยพวกเลยก็ได้ ยิ้มพวกเลยก็ได้ยิ้มพวกเลยก็ได้
เดี๋ยวผมฝากกับ
ได้ได้ เอาวางเลยวางเลยวางเลยเอา วางเดี๋ยวก่อยิงกันนะ <laughs> วางเลยวางเลย แน่โยมมาตา ดีกันตา ใส่กันจังนะ ไม่เลยมา ไม่เลยพวกเลยพวกเลย ใส่กัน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  ใส่กัน ใส่ตัวเองกัน เอาวนด้วย
ไม่เลยเปลี่ยนได้หรอปะ
สามรอบก็ได้ไม่ต้องก็ได้ ไม่ต้องก็ได้พอเวียนมาแล้วเวียนมาแล้วไม่ต้องก็ได้ พอเวียนมาแล้วไม่ต้องก็ได้
ต่อจากอาจารย์นี่ค่ะ
ต่อไปเลย ยาวไปเลยโยมยาวไปเลย ยาวไปเลย ยาวไปเลย เรียบร้อย นี่
โตก่อนโน่นน้ำปลาที่เดินไม่ไกลรถยัน
ตั้งมานี่ มานี่โยมรวมบุญมา
อยู่นะ
จ้าตายิว
ไม่มัน
แรงจอดได้มันแรงไอ้ใช่
อ๋อนี่ไงได้แล้วได้แล้ว
แล้วมันไม่วนที่แล้วมัน
เดี๋ยวตาเนี่ยดีเดี๋ยวตาเนี่ย เอา
ระวังนะ
ดูปลามันอย่างวุ้นอยู่เลยไม่ก็ยังไม่วนที่
แน่ไม่วันที่
ของใครอะ
เออ
ย้อนเลยฝั่งโน้น
อ๋ออ๋อได้ได้มาเกินเอาเลยเอาเลย เอาเลยเวียนเลยเวียนเลย
ไปดึงเลย
เอาเวียนเลยเวียนเลยโยมเวียนเลยโยมเวียนเลย
คนเก่ง
นี่ก็มีหลายคณะด้วยกัน
ขั้นไปเลย หัวดึงมันก็มาเลย นั่นน่ะ แต่เนี่ยปลาอยู่ตรงนี้ปลาดึง
เอาตรงไหน
ดึงขึ้นไม่ก็ได้ดึงขึ้น เอาดึงไปเลยดึงไปเลยดึงเลย
ดึงเข้าไปแล้วกัน
อ๋อไม่ตรงนี้ได้เลย
นี่มันมาถึงตรงนี้แล้วนี่
ขึ้นเลย อ๋อวัวแก้ววัวอ๋อวัว
มันปล่อยเลยนะ
โอเควัวไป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 
ต้นผ้าคุยได้ละป้าต่อเดียวเอง แม่
อ๋ออ้างอ้างอ้าง เอาไม่ว่าอ้างไม่มีวัวไม่มีอ้าง
เอาไปจ้ะ
ไม่มีวัวไม่มีอ้างมันได้แค่วัวแค่นั่ง
หวานตาทาวินแต่นี่เนี่ยถึงไง
มันก็ถึงได้พอดีกับข้าวมาถึงพอดี ไม่ต้องไปทำ